สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำคาเฟ่เปิดใหม่ในอำเภอบางปะหันค่ะ คาเฟ่ที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือร้านโกศล Coffee and Food ค่ะ ผู้ดูแลกิจการนะคะคือคุณกชกรโกศลสิทธิ์ค่ะ บรรยากาศนอกร้านนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปที่หน้าร้านและข้างร้านค่ะ ส่วนตรงที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ประมาณ สองถึงสาม คันค่ะ พอเข้ามาภายในร้านนะคะ ในร้านก็จะตกแต่งไปด้วยโทนสีธรรมชาติ ทำให้ดูสบายตา มีมุมถ่ายรูปเล็กๆ น่ารักน่ารักให้ถ่ายรูปได้ค่ะ เมนูยอดนิยมของทางร้านนะคะ ที่ทุกคนมาแล้วจะต้องสั่ง นั่นก็คือ ชาเขียว แวมไพร์ ปังเย็น และเฟรนช์ฟรายค่ะ เมนูแรกที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือ ชาเขียวค่ะ ชาเขียวของทางร้านนะคะ จะเป็นชาเขียวหมักที่มีความเข้มข้นและหอม จะเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ เพียงแค่ สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เมนูที่สองที่เราจะแนะนำนะคะ ก็คือแวมไพร์ค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูลับของทางร้าน จะมีแค่เฉพาะลูกค้าประจำเท่านั้นที่จะรู้จักเมนูนี้ ส่วนผสมของเมนูแวมไพร์นะคะ จะมีน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย โซดา แล้วก็สลับองุ่นค่ะ รสชาติของเมนูนี้นะคะ จะมีความเปรี้ยวหวาน และมีความซ่าของโซดาค่ะ ราคาเพียงแค่ สี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ เมนูที่สามที่เราจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือปังเย็นนมชมพูค่ะ จะโรยท็อปปิ้งด้วยคอนเฟก เยลลี่ ไมโลบอล และเม็ดสีค่ะ ราคาเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ เมนูสุดท้ายที่เราจะแนะนำนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายค่ะ ในส่วนของผงปรุงรสนะคะ ทางร้านจะมีให้เลือก สาม รสค่ะ จะมี Hot and Spicy Paprika และชีสค่ะ ในส่วนของซอสนะคะ ทางร้านมีให้เลือกถึง ห้า ซอสค่ะ จะมีซอสพริก ซอสมะเขือเทศ ซอสมายองเนส ซอสชีส และซอสชีสพิซซ่าค่ะ ราคาเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทค่ะ ได้ปริมาณที่เยอะมากๆ และยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะหันค่ะ จุดเริ่มต้นที่จะมานะคะ จะเริ่มที่ที่ว่าการอำเภอบางปะหัน ตรงมาเรื่อยๆ จะเจอสี่แยกไฟแดงค่ะ ให้เลี้ยวซ้ายและตรงไปประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ติดริมถนนทางซ้ายมือค่ะ สามารถมองเห็นได้ง่าย ก็จะถึงร้าน KOSOL Coffee and Food แล้วค่ะ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สองทุ่ม ยกเว้นวันอาทิตย์จะเปิดถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ